สวัสดีครับวันนี้นะครับม้าลายมาเจอ กับตัวเล็กกับตัวโตครับมาเจอกันนะฮะอันนี้คือม้าลายตัวเล็กนี่อันนี้ม้าลายตัวโตเป็นรูปปั้นนะครับ ดูสิครับอ่ามาดูรอบๆเลยนะครับ โอ้มีหมีแพนด้าด้วยนะครับ นี่หมีแพนด้า นะครับ อืมมาดูหมีแพนด้าอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้คือหมีแพนด้า อ้าวจระเข้ด้วยนะครับม้าลายจระเข้แล้วทำไงดีโอ้ย ม้าลายวิ่งหนีนะครับแต่จระเข้วิ่งช้าเอามาจระเข้ไล่จระเข้ไล่ครับ จระเข้วิ่งไปแล้วครับ ช้างด้วย เอาควายโดนไอ้เข้กลับแล้ว เอาช้างมาทำอะไรตรงนั้นครับเนี่ย โอเคไปก่อนนะครับบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบายฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะครับ